สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันใน EP ที่ 37 นะครับก็เป็น EP ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราปั้นเป็นหุ่นจำลองนะฮะโดยใช้ปั้นส่วนศีรษะนะครับเครื่องประดับยอดนะครับแล้วก็ลำตัวไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะของการใช้ดินญี่ปุ่นนะฮะเทคนิคของการปั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับดินน้ำมันนะฮะมันจะต้องรอให้แห้ง พอแห้งแล้วเราใช้งานได้เลยนะครับแต่ตัวนี้มันจะต้องมีการเทคนิคการใช้ดินที่ไวนิดนึงเพราะว่า ดินมันแห้งไวมากนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ แต่ให้มันเซ็ตตัวจริงๆเนี่ยประมาณ2 วันอะไรอย่างนี้นะฮะ มันจะเริ่มหดตัวแล้วบิดนิดหน่อยนะฮะ สังเกตดูจากใบหน้าจะบิดมีการบิดเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ แต่ก็เป็นการเก็บรายละเอียดที่ดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ <coughs> เครื่องประดับอะไรทั้งหลาย ที่เห็นนี้ก็จะเราจะใช้บล็อกแม่พิมพ์นะครับ เป็นแม่พิมพ์เรซินอะไรก็ได้นะฮะมาเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับส่วนกระจังวันนี้ก็จะเป็นงานใช้มือทำเลยแล้วใช้ปากคีบจับอะไรนะฮะ เทคนิคลองไปดูย้อนๆดูนะครับใน EP ก่อนๆนะครับอาจจะเป็น EP ที่34 35นะประมาณนี้นะครับลองดูนะครับ ลองดู นะฮะสนใจก็ติดตามชมกดติดตามได้นะครับ ถ้าเดี๋ยวเจอกันในตอนปั้นต่อไปก็คือจะเป็นช่วงแขนนะครับผม มือนะฮะแล้วก็ แขนขานะฮะจะมีลักษณะของเป็นอย่างไรนั้นติดตามดูได้นะครับ วันนี้เราก็แนะนำอุปกรณ์ก่อนก็คือจะต้องมีอะไรบ้างก็คือจะมีลวดนะฮะ ลวดเบอร์เดิมก็คือลวดเบอร์ 20นะฮะเป็นลวดที่พันกระดาษสีขาวไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีกรรไกรเป็นครีบตัดลวดนะครับผมนะ แล้วก็ปากจิ้งจกนะครับ ไว้ดัดนะครับผมนะฮะ อันนี้เราจะเตรียมพร้อมยังไงเดี๋ยวไปว่ากันนะครับโอเคครับ
ครับครั้งนี้ฮะ เราก็เริ่มสเก็ตกันเรียบร้อยไปแล้วครั้งที่แล้วนะฮะก็จะมีพวก ศีรษะนะครับวิธีการปั้นศีรษะก็จะมีกะโหลกก่อนนะปั้นกะโหลกทิ้งให้แห้งไว้7วันนะครับ ต้องให้แห้งจริงๆนะตัวเนี้ยแล้วก็เอาดินมาพอกพอกเสร็จแล้วก็แกะหน้านะครับ แกะก็ตาม step ก็คือจะมีช่วงตานะฮะใช้เหล็กคลึงลงไปก่อนนะครับคลึงลงไปนะฮะคลึงลงไปแล้วก็นี่ การใช้เหล็กคลึงอันเล็กๆปั้นจมูกขึ้นมานะครับ ใช้งัดจมูกขึ้นมาจะใช้เหล็ก ปลายแหลมงัดรูขึ้นมาเลยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ลูกตานะครับเราก็จะใช้ตัวเหล็กคลึงนะครับวาดก่อนแล้วก็เจาะรูนะครับใช้ตัว ไอ้ dotting pen นะครับที่ทำเล็บ เขี่ยขึ้นให้มันเป็นรูกลมๆนะครับแล้วก็มาทำปากนะฮะ รายละเอียดตัวนี้แล้วก็มาทำตัวกันตัวก็จะใช้ดัมเบลค่อยๆงัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตาม step นะฮะก่อนงัดเราก็ต้องทำทรงให้ได้ไปคล้ายๆเหมือนเห็ดก่อนนะฮะข้างบนจะใหญ่ข้างล่างจะเล็กแล้วเราก็งัดเข้าไปตาม step นะฮะลองไปดูย้อนในบทตอนหลังๆนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาทำเรื่องมือกันนะฮะตัวนี้ มือเราทำยังไงบ้างนะครับมือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ ให้เราปั้นคล้ายๆเหมือนดอกบัวเหมือนอะไร บัวนิดนึงนะครับคือตรงหัวเนี่ยไม่แหลมมากนะครับทรงลักษณะกระบอกออกมานะครับ ช่วงแขนเราก็วัดความยาวให้ได้เท่านี้นะฮะตรงปลายให้มันใหญ่หน่อยนะครับเพื่อจะเสียบเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็จะมีลวดนะครับ ลวดวิ่งยาวอย่างนี้เลยนะครับทะลุลงมาเลย ปลายลวดเราให้งอด้วยนะครับ ส่วนในมือนี้นะครับเวลาเราทำเราจะใช้ตัวเหล็กคลึงนะครับหรือเข็มก็ได้นะฮะ เข็มที่มีลักษณะใบเล็กๆนะครับถ้าเราไม่มีเราใช้ตัวนี้ก็ได้นะอย่างนี้ กดลงไปตรงกลางนะครับแล้วก็วาดลงมาแล้วก็ แบ่งนิ้วโป้งมาก่อนนะครับผม นะฮะ อันนี้นะครับ วาดเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ อันนี้นะฮะกดตรงกลางกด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 นะฮะกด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  นะฮะใช้เหล็กคลึงนะครับอันนี้เล็กๆเงี้ยกดลงไปนะฮะ แล้วก็ บานออกเวลามันบานออกมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ ตัวนี้มันจะบางมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีเนื้อดินตรงนี้เราเอากรรไกรตัดเลยนะครับตรงนี้นะกรรไกรมาตัด นะฮะตัดตรงนี้ให้ออกไปนะ เสร็จแล้วก็เก็บแผลเป็นให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาทำไอ้ตัวนิ้วอันต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีทำนิ้วเราก็ใช้ กรรไกรเลยแล้วก็กดลงนี้ก่อนให้มันเป็นตัวฐานข้อมือตรงนี้นะครับผมนะ เสร็จแล้วก็แบ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ จากปลายตรงกลางนะฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นลักษณะตัดตรงกลางแล้วโค้งลงมาตัดตรงกลางโค้งมา ตัวนี้มันก็เป็นนิ้วแล้วนะครับเวลาทำนิ้วเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมกลับด้านนะฮะ มาทำเล็บนะครับ อันนี้ก็จะมีนิ้ว นี่ก็จะเป็นเล็บ ใส่เล็บลงไปด้วยนะครับใส่เล็บลงไปวิธีใส่เล็บเดี๋ยวอธิบายทีนะ ย้อนเริ่มต้นใหม่นะปั้นดินให้เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นทรงกระบอกยาวๆอย่างนี้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือเราจะใช้เหล็กคลึงอย่างนี้นะฮะ นะครับกดยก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 แล้วก็หมุนหมุนมันนิดนึงหมุนออกไปอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นลักษณะเยื่อบางๆนี้นะตรงนี้ให้บางที่สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเอากรรไกรตัดกรรไกรบางๆกรรไกรญี่ปุ่นอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่มีบานะตอนนี้ ตัดเลยนะครับตรงนี้ตัดชุบชุบออกไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนี่แหละกดตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ตัดนี่เข้ามา ใช้กรรไกรตัดเลยนะชึบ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 มันจะเป็น4นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มาแต่งใส่เล็บใส่อะไรเข้าไปนะฮะวิธีใส่เล็บเราก็อาจจะใช้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ พายโค้งพายตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เรามีก็จะเป็นพายอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นช้อนนี้ กดตรงเล็บเลยนะฮะกดจึ๊ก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 เข้าไป มันก็จะเป็นเล็บแล้วนะฮะทีนี้เราจะดัดอะไรก็ตามสะดวกเลย โอเค นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับก็จะต้องตัดลวดนะครับนี่นะฮะ ให้ยาวพอสมควรนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้งานในการเสียบเข้าไปในตัวด้วยนะ อันนี้ยาวประมาณสักนี่ฮะ4 นิ้ว4 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ปากจิ้งจกนะครับ นิดนึงนะครับตรงนี้ต้องงอ ทำไมต้องงอเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะลูดขึ้นลูดลงเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยล็อกไว้นะครับไม่ให้เวลาเราลูดขึ้นลูดลงเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะลูดขึ้นลูดลง มันจะไม่หลุดออกจากตัว มือนะหรือไม่มันจะไม่ทะลุขึ้นไปนะฮะเอาแค่ข้อมือพอนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มต้นการปั้นกันนะครับเราก็จะใช้ดินประมาณ1ถ้วยตวงนะครับในการทำแล้วก็เราจะใช้ถ้วย
โอเคนะครับ
ฝาของพิมเสนน้ำอย่างเงี้ยนะครับผมนะมันจะพอดีเลย นะครับตอนนี้พิมเสนน้ำยี่ห้ออะไรก็ว่ากันไปเนาะ เรายังไม่ได้สปอนเซอร์ก็ไม่เป็นไร โอเคแล้วก็นวดดินเหมือนเดิมนะ เห็นไหมฮะ นวดไป แล้วก็พยายามใช้มือทั้งหมดเลยนะครับบีบให้มันเป็นลักษณะกระบอกนะครับผมนะตรงนี้จะต้องมีความหนาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ปั่นให้ข้อมือเล็กลงนิดนึงนะครับผมนะให้เกิดข้อมือนะครับ ทรงมันต้องเป็นกลวยแหลมลงมานิดนึงนะครับ <coughs> นะครับโอเคไหมประมาณนี้นะครับนะ เราใช้นิ้วมือเห็นไหมฮะมันจะมีส่วนที่แบนๆกับส่วนที่แหลมๆเนี่ยนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะโอเคได้ประมาณนี้นะ จัดให้เนียนๆเลย สังเกตครูทำไวมากเพราะว่าใช้ประสบการณ์ในการทำถ้าเกิดเราทำเนี่ยต้องให้แข่งกับเวลานะอันนี้จับวัดก่อนประมาณเท่านี้แล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ เสียบไปนะฮะ โอเคเราหยุดตรงที่เรากะไว้พอดีนะครับ บีบให้แน่นๆนะครับบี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 บนะฮะไม่ปั่นนะบีบอย่างเดียวนะไม่ปั่นนะถ้าปั่นเดี๋ยวข้างในมันจะเป็นโพรงนะครับผมนะ ใช้บีบอย่างเดียวนะครับบีบให้มันเกาะเข้าไปนะครับ เนื้อมันจะได้แน่นๆกับลวดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวเหล็กคลึงนะครับผม อันนี้อันใหญ่นี้นะ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ย้ำเข้าไปอีกนะครับตรงข้อเนี่ยฮะเอาให้เนียนนะฮะ โอเคนะ ตั้งประมาณนี้นะครับ เราก็เก็บตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นข้อนิดหนึ่งนะกล้ามเนื้อตรงแขนท้องแขนนะครับให้มันมีท้องแขนนิดนึงแล้วสวยๆนะครับ ให้เก็บร้อย ต่อไปเนี่ยเริ่มท่าที่1นะครับ กดตัวนี้กดยกกดยกนะฮะ กดยกกดยกนะฮะกดยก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 ใช่ไหมฮะ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดมานี่เลยนะฮะ นิ้วโป้งนะครับดันออกมาแล้วหมุนนะ ใช้มือหมุนตรงนี้นะครับหมุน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  เห็นไหมฮะ อันนี้แผลเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจมันจะบางเฉียบเลยเห็นไหมอันนี้บางมากเลยนะ กดลงไปแล้วก็หมุนนะฮะหมุนตรงนี้หมุนหมุนนะฮะหมุนหมุนอย่างนี้นะหมุนมาทางนี้นะครับ ก็จะได้เป็นนิ้วโป้งนะ นี่นะฮะ พอได้อย่างนี้เสร็จเอากรรไกรมาตัดนะ ที่เราบอกว่าเมื่อกี้เราจะต้องตัดด้วย กรรไกรนะครับตัดตัวนี้นะ โอเค เคลียร์ขึ้น เห็นไหมครับมันจะเป็นแผลเป็นอยู่เห็นใช่ไหมครับเราก็จะใช้ตัวเหล็กคลึงนี้ก็ลบนะฮะ ช่วงเวลาที่ตัดเนี่ยเราอย่าทิ้งไว้นานนะ แล้วเราก็คลึงเนี่ยมันจะหายแผลเป็นจะหายไปแต่ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยแผลเป็นมันก็จะสถิตอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคนะ ประมาณนี้ ด้านในนี้เราก็รูดไป เก็บแผลเป็นให้หมดนะครับผมนะ ตรงนี้แบ่งนิดนึงนะครับ เราก็บีบให้บางๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัดไปเลยนะ ให้มีความอ้วนของนิ้วด้วยนะครับไม่งั้นมันจะบางเกินไปนะ ตัดให้ปลายนิ้วเรียวเล็กเลยนะครับ ครับประมาณนี้นะ เราก็จะได้ตอนนี้ขึ้นมาใช่ไหม ถ้าเราใช้กรรไกรที่มันเป็นบ่าเนี่ยตรงนี้นะครับตัดออกมาปุ๊บมันจะเป็นเหลี่ยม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 เต็มเลย นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมนะฮะ เห็นไหมฮะไม่เป็นเหลี่ยมไม่เป็นขุยเป็นอะไรเลยแล้วก็เก็บลายนิ้วมือเข้าไป ไม่มีเศษ ด้านนี้ไม่ควรจะเห็นนิ้วโป้งนะครับมันจะเป็นคนอย่างนี้นะ เก็บนิ้วโป้งไป คลึงตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมนะตรงนี้เกิดสามเหลี่ยม นะครับ ตรงนี้ฮะให้เกิดสามเหลี่ยมนะครับ นะครับอย่าลืมแล้วก็ใส่เล็บด้วยนะ อันนี้ใส่เล็บ นะฮะ กดตรงนี้ก่อนแล้วกดซ้ายกดขวานะ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะให้มือเขากำอันนี้เป็นมือขวานะฮะปกติเขาจะกำอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราไม่กำอาวุธเราก็ให้เขาลำอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะลำเลย นะครับประมาณนี้นะฮะตรงนี้ก็ แหงนขึ้นอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมฮะ แหงนขึ้นอย่างนี้นะ เขาจะตั้งฉากกับ ข้อมือเลยนะตัวนี้ ตั้งฉากเข้าไป เห็นไหมฮะประมาณนี้ นะครับให้ได้จังหวะเหมือนคนลำจริงๆนะอันนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่ลงตัวปุ๊บเราคนกดอย่างนี้นะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ข้อมือมันจะเล็กลงเห็นไหมฮะจะอัตโนมัติเลย แล้วก็นี้แล้วก็ตรงข้างบนนี้จะเนียนด้วยนะครับจริงๆมันก็คือเส้นตรงนี้นะครับเล็กๆอันนี้นะฮะของมนุษย์เราเนี่ยนะครับผมนะ อย่างเราทำเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวพวกกำไลอะไรมาบังข้อมืออย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เส้นพวกนี้ก็จะหายไปนะ นิดเดียวนะครับโอเคนะประมาณนี้ ก็พยายามกล่อมเกลี้ยงให้มันสวยที่สุดนะครับเนี่ย แผลเป็นก็พยายามเก็บให้เนียนนะฮะ จะใช้น้ำลูบอะไรก็แล้วแต่นะ นี่ก็จะดันให้มันแบบ แอ่นอย่างนี้เลยนะ หักข้อมือเยอะๆอะไรก็ได้นะดันเข้าไปนะดันเข้าไปอย่างนี้ ดันเข้าไปอย่างนี้นะ ดันให้เขาหักอย่างนี้เลยนะ ปลายนิ้วให้อ่อนแอนอย่างนี้เลยนะ ทีนี้บางทีอย่างของอาจารย์จักรพันธ์เขาจะมีการแบบสะดุ้งปลายนิ้วตรงนิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มากกว่าปกตินิดนึงนะครับ เวลาเขาจะรำเหมือนจะกรีดนิ้วจะกรีดนะครับผมนะ นะฮะ ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะสวยเวลาเหมือนภาพวาดอะแต่ถ้านิ้วเราเท่ากันเลยปุ๊บมันธรรมดาทีนี้พอปุ๊บนี้มันดูเหมือนภาพมือกำลังขยับอยู่จริงไม่ใช่มือมันนิ่งนะแต่ว่าการที่กรีดนิ้วไปนี้ปุ๊บค่อยๆแบบค่อยๆจังหวะจีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ มันจะงามขึ้น เดี๋ยวพอมันแห้งเสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับผมนะ แต่ต้องวัดขนาดอีกทีว่าโอเคสัดส่วนยาวไปไหมอะไรเงี้ยอย่างตัวเนี้ยอาจจะยาวไปเราต้องตัดเหลือแค่นี้ตรงนี้พออะไรเงี้ยนะครับตอนนี้นะฮะแต่ครูจะไม่ตัดตอนนี้นะเพราะมันยังหดไม่เต็มที่แต่ให้มันหดกว่านี้ก่อน แล้วก็มาตัดนะครับก็เลยทำไปนะ อันนี้ก็จะเป็นมือซ้ายมือขวานะครับลองทำมือซ้ายกันเนาะ โอเคทำชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วก็1ถ้วยตวงเหมือนเดิมนะให้มันเต็มถ้วยนะครับใช้ ไอตัวถ้วยพิมเสนน้ำนะครับผมนะ ถ้าไม่มีขยะอะไรแล้วก็เก็บให้หมดนะใช้ฝ่ามือต้องสะอาดนะ นวดกันนะ เหมือนเดิมนะครับต้องไวนิดนึงนะ ถ้าเราทำงานแล้วช้านี่มันไม่ทันการนะฮะ พอมันเป็นแผลเป็นงี้เรานวดเสร็จแล้วก็ให้มันเป็นแผลเป็นเล็กๆเงี้ย แล้วก็ด้านที่มีแผลเป็นบีบขึ้นบีบขึ้นบีบขึ้นนะครับ บีบขึ้นให้เป็นลักษณะเหมือนคล้ายกับดอกบัวอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้นะดอกบัวแต่เราบีบให้แบนนะครับไม่ต้องแบนมากนะให้มีความหนานิดนึงนะครับผม แล้วก็เอานิ้วด้านข้างของนิ้วเนี่ยครับมันจะมีเห็นไหมฮะนี่ กดเข้าไปตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป มันจะคลอดลงนิดนึงนะครับผมเห็นไหมฮะ แล้วก็บีบลงมา ผมจะไม่ปั่นกับโต๊ะเลยนะเพราะบางทีโต๊ะเราไม่สะอาดพอเนาะ นะฮะอันนี้เราก็จับอย่างนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ลวดนะครับตรงนี้ ที่เหลือข้างเราทำ นี้นะ เสียบลงไปเลยนะครับไม่ต้องทากาวนะฮะ เพราะว่าเราใช้ตัวปลายนี้เป็นตะขอแล้วมันไม่ต้องทาแล้วมันดึงยังไงก็ไม่หลุดนะ เพียงแต่ว่าเราต้องกดล็อกบีบให้มันนะบีบนะบีบนะไม่ปั่นนะ ช่วยบีบด้วยนะครับอย่าปั่นถ้าปั่นมันจะเป็นโพรงด้านในนะ การเล่นกับลวดพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับมันจะเป็นโพรงเพราะว่าตรงปลายมันไม่ได้แหลม ปลายมันเป็นตะขอเวลามันผ่านเนื้อดินเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดช่องว่าง อันนี้เราช่วยให้มันกระชับเข้าไปนะอันนี้นะฮะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ ตรงนี้มันจะมีช่วงที่เป็นท้องแขนแล้วก็ให้มันมีอ้วนนิดนึงนะ ช่วยกันได้นะโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ใช้ตัวนี้กดนิดนึงนะครับคลึงนิดนึงนะ ให้เขาเล็กหน่อย โอเคแล้วก็อันนี้ด้านซ้ายนะครับก็กดยกกดยกกดยกกด แล้วก็เอียงไปด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ หมุนนิดนึงนะ หมุนนิดนึงเห็นไหม หมุนไปนิดนึงมันจะเป็นคล้ายๆตัวนี้จะบางเหมือนกลีบดอกไม้เลยนะครับผมนะยกขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเคเนาะ ตัดนะครับ ที่เราตัดส่วนที่เกินออก นะฮะ ตัดดีๆนะเดี๋ยวมันจะเป็นขุยเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผม นะครับ ตอนนี้เราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็คลึงลงไปเลยนะฮะ แผลเป็นทั้งหลายเนี่ยคลึงให้เนียนๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับมันจะหายไปเลยแทงคลึง โอเค แล้วอันนี้เราก็แบ่งตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับนะ เห็นไหมให้ตรงปลายนี้แหลมไว้นิดนึงนะครับผมนะ เราก็ตัดนะฮะ อาจจะบากไว้นิดนึงว่าเราจะตัดไปถึงตรงไหนนะฮะให้นิ้วมันทุกนิ้วมันเท่ากันนะ โอเคนะฮะเห็นไหมกรรไกรบางมันดีตรงนี้ฮะตัดปุ๊บมันไม่เป็นรอยแผลเป็นเลย อีกอย่างที่มันดีก็คือมันเป็นดินที่ มันจะเป็นดินญี่ปุ่นนะครับพูดตรงๆนะ <laughs> เราก็ใช้คุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับในการเก็บรายละเอียด นี่เห็นไหมครับ จับเลยดัดตรงนี้นะครับ ได้นะฮะ นิ้วโป้ง โอเคให้เนียนอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ ตรงนี้กวาดให้เรียบร้อยนะครับซ้ายขวานะ เห็นไหมครับค่อยๆค่อยๆไป สมมติเขามีท่ารำอะไรเงี้ยคุณก็ต้องดูนะครับว่าเขา รำแล้วสวยเหมือนกันไหมนะครับ อย่างอันนี้นะครับเมื่อกี้ด้านนู้นเราก็ทำให้เขาเรียงลำดับขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ การกรีดนิ้วสำคัญเหมือนกันนะ จะได้ดูแบบเป็นภาพที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวแต่จริงๆมันเป็นภาพนิ่งไง ถ้าทำยังไงให้ดูภาพนิ่งเหมือนภาพเคลื่อนไหวนะฮะก็เป็นความชาญฉลาดของอาจารย์นะอาจารย์จักรพันธ์เป็นต้นแบบเลยเวลาทำงานพวกนี้เขาจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราถ้าสังเกตเราจะเห็นเลยฮะงานเขาจะมี กิมมิกอ่ะ เป็นไปได้ยังไงดูเป็นภาพเขาเคลื่อนไหวเลยจริงๆนิ้วจะต้องรำยังไงแต่ว่าพอเขาเขียนขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเหมือนภาพกำลังรำอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จินตนาการตัวนี้สำคัญนะถ้าเราอ่านออกนะงานทุกอย่างมันก็ไปเรื่อยๆ นะครับเราต้องเป็นคนช่างสังเกตนะงานพวกนี้นะครับ เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแม่แบบดีๆนะครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วนะครับผมนะ เราก็เอา ความคิดริเริ่มในการที่ทำงานของท่านนำมาใช้ปลูกฝังให้กับ คนรุ่นหลังเนาะเพราะว่าเราเองเราก็ มันด้วยกาลเวลาไม่รอรีนะฮะมีแต่จะผ่านไปนะครับ มีหยุดยั้งมิย้อนคืนนะครับแล้วก็ อายุมันก็ผ่านเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะสุขภาพไม่เหมือนเดิมนะ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือมือความไวนี่มันหายไปดวงตาฝ้าฟางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นสัจธรรมเพราะนั้น เราก็รุ่นใหม่อยู่เราก็พยายาม ใช้ สุขภาพใช้พลานามัยที่เราดีที่ดีๆอยู่เนี้ยสร้างงานขึ้นมาสวยๆนะฮะ แล้วการพัฒนาก่อนเรายังไม่มีฝีมือเราก็พัฒนาการฝึกซ้อมฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอมันเก่งปุ๊บนักเรียนก็จะสร้างงานได้อีกเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็อยากให้มีงานสวยๆประดับโลกนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคก็ช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นมือข้างซ้ายเนาะ ของตัวนะครับ เราก็ยังไม่ตัดนะครับต้องรอให้มันแห้งก่อนเนาะ จะถึงจะตัดนะอาจจะตัดหายไปประมาณเกือบเซนนะครับนะ ให้มันแห้งก่อนเพราะว่ามันต้องหดอีกนะครับ ทำมือซ้ายมือขวามาเปรียบเทียบกันเนาะ เห็นไหมฮะถ้าเราใช้ดินถ้วยตวงเท่ากันเนี่ยนะครับ มือมันก็จะยาวเท่ากันนะ แต่ทีนี้ครูจะพยายามตัดทีหลังเพราะว่า ให้มันแห้งสนิทจริงๆอ่ะเรามาใช้งานได้อย่างตัวนี้เขาจะรำอย่างนี้ท่าอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราจะตั้งท่าอื่นเราก็จัดไปนะครับแต่ถ้าเรายกแขนระดับเนี้ยนะครับ เราต้องตัดตรงนี้เฉือนออกเลยแล้วก็ปักตรงนี้เข้าไปอย่างนี้แทนนะ เห็นไหมครับ ตัดตรงนี้ออกเลย นะครับแล้วเดี๋ยวพอกดินถ้วยใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เสียบชึบเข้าไปนะครับ ผลงานก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะทำช่วงขากันในช่วงต่อไปเนาะ ว่าขาประมาณไหน ขานี้ใช้ดินเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ลวดเยอะหน่อยด้วยมันไม่ใช่ลวดเส้นเดียวแล้วเพราะว่าเขาต้องรับน้ำหนักของร่างกายของตัว หุ่นเนี้ยทั้งตัวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ายืนไม่ได้เนี่ยมันก็เสียฟอร์มนะเราก็ต้องทำใส่โครงเหล็กอาจจะเพิ่มเป็น3เส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเท้าเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้งานมันดีขึ้นนะครับอาจจะแบ่งส่วนก่อนการทำเอาเป็นช่วงข้อเท้าก่อนเนาะ ช่วงเท้าก่อนแล้วก็มาช่วงลำนะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับ ใน EP ต่อไปเนาะอยากให้เห็นผลงานก็พยายามแบ่งเวลาดูกันนิดนึงครูจะไม่ทำให้ยาวนะคลิปแบบยาวนี่บางทีนักเรียนเบื่อนะฮะก็อยากจะทำเป็นคลิปสั้นๆนักเรียนจะได้มีกำลังใจในการทำแล้วก็ฝึกฝนนิดนึงนะเพราะถ้ายาวมันต่อเนื่องแล้วก็ บทเรียนมันเยอะนะครับอาจจะท้อซะก่อนนะอันนี้ก็อยากปลูกฝังให้นักเรียนทำให้อย่างจริงๆจังๆนะฮะ แล้วก็หัดสเก็ตด้วยนะครับครูย้ำทุกครั้งนะฮะงานสเก็ตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ย ยังไม่ลืมบทเรียนเก่าๆนะฮะมันจะมีอะไรบทเรียนเล็กๆน้อยๆเยอะมากนะครับถ้าเราสเก็ตเราก็จะจำอ๋อขั้นตอน1 2 3 4 5ทำไงอย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาสอนนาฏศิลป์นะครับนักเรียนที่เขารำเนี่ยเขาต้องมีการสเก็ตเหมือนกันเนาะ ถ้ารำแม่บททำท่ายังไงบ้างนะฮะวางเดินดงหงบินเขียนเป็นรูปเลยผมก็ยังงงเฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเราก็งงอ๋อเขียนเป็นท่าด้วยเนาะเป็นการสเก็ตเป็นทีละประโยคประโยคเลยว่ารำท่านี้ท่านี้แล้วก็ท่าเชื่อมอะไรเงี้ยเราก็จะดูในวิดีโออะไรเงี้ยท่าหลัก บิดซ้ายบิดขวามือ จีบยังไงจีบหงายจีบคว่ำเขียนละเอียดยิบเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าสมัยนี้วิธีการทำเนี่ยเป็นการ สมัยก่อนต้องใช้ครูพักลักจำก็คือจำอย่างเดียวเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องยากใครที่จะจำงานได้ละเอียดได้ใช่ไหมฮะก็อาจจะมีเหมือนคนบอก ปอกต่อกันนะฮะใช้ปากกระซิบบอกหูใบหูเนี่ยพอสุดท้ายมันจะได้ใจความเหมือนกันไหมก็ยากเนาะเพราะฉะนั้น การที่เรามีการจดบันทึกรายละเอียดตัวนี้ให้เป็นเรื่องราวนะฮะ ก็จะทำให้เนื้อความไม่ขาดหายไปนะฮะครบบริบูรณ์ แล้วก็มีการตรวจสอบย้อนหลังได้ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการเรียนที่ถูกต้องนะครับ นะฮะสำหรับโลกตะวันตกก็มีสิ่งที่ดีนะเราก็นำมาใช้ตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีต่างๆที่เรามีอย่างเช่นวิดีโอเราถ่ายเก็บเอาไว้เลยก็ได้ว่าโอเค ครั้งที่เราเรียนเราทำแบบนี้นะโอเค ครั้งต่อๆไปนะครับ เราก็ลองทำไปเรื่อยๆนะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ